ມື້ນີ້ສະຫອງຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມທຸກຄົນມາທ່ຽວທີ່ເກາະສ່ວນຕົວຂອງສະຫອງເອງທີ່ເມືອງຄົງເຊໂດນໄປ ເອົາເດີ້
วันจันทร์สำคัญบ่หนึ่ง
ວັນຄານ
วันข้านใจหานขนาด
น่านวันพุธ
วันพุธสำรุดภายใน
ວັນພະຫັດ
วันประหัสพาหาสิบ่มี
ວັນສຸກ
วันศุกร์สนุกกินสนุกใส่
ວັນເສົາ
วันเสาร์พักผ่อน
ແທ້ແດນສະບາຍດີເດີທ່ານຜູ້ຊົມສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ສະຫອງເອງເນາະກະຊິພາທຸກຄົນມາທ່ຽວ ຫຼືວ່າມາພັກຜ່ອນຢ່ອນໃຈໃນແຄມນ້ຳເຊ ໂອ້ ລົມບັກແຮງຊ່ວງນີ້ເນາະ ນ້ຳເຊມັນກຳລັງບົກ ແລ້ວມັນຊິເຫັນຫາດຊາຍສີຂາວໆພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິລົງໄປນັ່ງປິກນິກກັນຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນເນາະ ເຊິ່ງແຖວນີ້ກໍເປັນເຂດໃກ້ໆເຮືອນສະຫອງເອງ ອູ້ສະມາລົມມາບັດໜຶ່ງບັດດຽວເວີຍ ເວ້ ລົມແຮງແທ້ ຄືມາລົມມາບັດໜຶ່ງບັດດຽວເລີຍ ສຳລັບທາງລົງໄປເນາະ ກໍຊິລົງໄປທາງເກົ່າແລະທາງຕົວສອງເຄີຍພາມາເນາະ ວ່າທ່າເມືອງຄົງຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ທາງລົງທ່ານຜູ້ຊົມ ລົງມາທາງນີ້ເນາະ ແຕ່ກີ້ເປັນທ່າເດ້ ແຖວນີ້ເປັນທ່າເນາະ ທ່າທ່ຽວຂອງເຂົາເຈົ້າແຕ່ກ່ອນແຕ່ໃດ ວ້າວ ເຮົາມາຢູ່ກາງດອນເດີພີ່ນ້ອງ ກາງດອນເມືອງຄົງເຊໂດນ ບໍ່ແມ່ນເມືອງຄົງຂີ້ນາກເດ້ ມາເຈີກັບເຈົ້າຖິ່ນ ເຈົ້າຖິ່ນ ເจ๊ຈຽງ ແລ້ວມື້ນີ້ຖືວ່າລ້ຽງສົ່ງເພິ່ນເລີຍ ວັນທີ 14 ເພິ່ນກໍຊິໜີປາເມືອງຄົງເລີຍເດີທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ນີ້ ເจ๊ກິມຈຽງ ເຮັດອະໄລจ๊ะ ວັນນີ້ເຮົາມາເຈີກັບຄຸນນ້ອຍ ແລ້ວກໍເຊຟເຮົາ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມໃຫ້ແນ່ ສະບາຍດີ <laughs> ເຮັດອະໄລກັບເຈແບ ເຈແບເມືອງໂຄກເນາະ ເຈີໄດ້ຢູ່ໄສນີ້ ບໍ່ ຫຼືວ່າຫັນແບບວັນນີ້ <laughs> ເອົາໄປຖ່າຍຮູບກັນທ່ານຜູ້ຊົມ ຂໍລໍເພິ່ນດີໃຈ ເພິ່ນໃຈດີ ເພິ່ນເອົາກຸ້ງມາອຸ່ນໃຫ້ຂ້ອຍກິນ ແຕ່ມາຖ່າຍຮູບຊະດອກ ຈັດແຄມເຊເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ
เจียงกันทางไหนงามกว่า
ເອີ ງາມເດ້ນີ້ ເອີ ຈຽງໄປງໍຢູ່ກາງ ອັນນັ້ນແຮງງາມເດ້ຄ່ະ ກາງຫີນ ເວົ້າມັນຖືກໄດ໋ ໄປກັບປີ້ງປາເນາະ ປີ້ງຢູ່ເທິງບໍ່ຕິ ເອົາລົງມາອຸ່ນຊື່ໆຕິ
แม่น
ເອີ ເພາະວ່າຢູ່ ເອີ ຖືວ່າເປັນການຖ່າຍຮູບເນາະ ງາມ
สวยเลย
ໆ ໄດ້
เสือกันนี่
ບໍ່
เสือทุกกะติ
เกิดว่ากะคู่ โอ้สวยงามมาก ล่าสุด ข่อยเอาหอยซะข่อยมักเอ้า ยับย้ายท่านผู้ชม ได้ยับย้ายสถานที่ มันจึงสายบ่เข้ากลเด้
ล่าสุดมันเข้าแล้ว
บ่ อุ้ยสมงามแท้ ยับย้ายสายสวยเนาะยับย้ายสถานที่ อ่านเห็นบอกตัวละพงให้กันยัดอยู่ตลาดเบิดนะ
ต่อปะ
ไปเลยวะ นี่เนาะ ตรงกลางเนาะ กลางดอนพี่น้องกลางเกาะ
ดอดละจือละเคยภาษาละ
FC คนไทยหลายเด้เขาต้องเกาะ เกาะ ดังไฟเนาะอยู่นี่ก็มีดังไฟทับบรรยากาศแสงสุดท้ายของมื้อแต่เสียดายว่าตะเว็นลับขอบฟ้าไปแล้วเฮาอยู่หม้องนี้ก็แนมบ่เห็นเนาะ และฝากนั้นเนาะเป็นฝากของ โนนค้อท่านผู้ชมเบื้องเฮือนเจ้าของไปนี่แม่นเอิ้นโนนค้อเนาะ แล้วก็ขาวๆนั่นเขาเอิ้นว่าเฟียกเนาะเขาจะผูกเฟียกแล้วก็กางแหกางหม้องเขาเจ้า และนี่ แดงๆอยู่พุ่นพี่น้องโป้มน้ำพี่น้องแดงๆอยู่หั่นเด้โป้มน้ำเนาะน้ำประปา ซึ่งก็ต่ำเลยเด้น้ำถ้าว่าน้ำบกนี่ก็คือสิบ่มีน้ำใสแล้วแหละเนาะ นี่แล้วก็อยู่แถวนี้ก็สิมีญ้อหลายเนาะเขามาใส่ญ้อปลา1 2 3 4 5 6 7พวกบัดนั้นเขาก็สิมายกญ้อก็สิได้ปลาหลากหลายชนิดเนาะ เนาะทางลงก็จะมี สองท่า ท่านี้เป็นท่าเขาจะเคยเที่ยวในอดีตเนาะ แล้วก็เป็นท่านี้ท่าที่พวกเพิ่นลงมาท่าได้อันนั้นตื่นกว่ากัน ลงท่าได้ตื่นกว่ากัน
ตัวใดก็ตัว เท่ากัน
ขาลงกับย่างลง
ถ้านั้นย่างจะยากกว่าท่านี้
แม่นบ่
ทางนี้มันสั้นทางนี้มันบ่สั้น
แต่ว่าน้ำเบื้องได้เลิกเบื้องได้ตื่น
เท่ากัน
เท่ากันบ่เครื่องแข็งเนาะ อีกเดือนหนึ่งเดือนหน้าและเดือนที่สี่เดือนปีใหม่ลาวเนาะน่าจะได้เห็นกว้างกว่านี้อีกเนาะ เฮาก็มาเล่นจั่งซี้เฮาแนมเห็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะซึ่งเบื้องบัวลภาหรือว่าเบื้องโนนค้อเขาเจ้ามักจะเฮ็ดปลูกผักอยู่พู้นปลูกเป็นผักเป็นหยังเห็นบ่เบื้องพู้นเห็นวิถีของชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เขาปลูกผักหั้นแม่นานผักแล้วก็เลี้ยวไปเบื้องพู้นเนาะก็จะเห็นแม่ใหญ่เพิ่นกำลังรดผักเนาะนั่นเห็นบ่ท่านผู้ชม แม่ใหญ่เพิ่นกำลังรดผักเนาะท่านผู้ชมเนาะกำลังลงสวนยามแลง เขาเจ้าก็ลงช่วงนี้แหละช่วงนี้เป็นเวลา 5:30เนาะท่านผู้ชมเนาะ 5:30ตอนแลง ก็จะลงสวนเพื่อรดผักน้ำก็บ่ต้องซื้อเนาะ ตักเอาอยู่ท่าเซลงมาแล้วก็แล้ว ດຽວເຮົາມາ
กินเองอยู่แล้ว
ເບິ່ງ ເຮົາມານັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ ເບິ່ງຂອງກິນເພິ່ນ มีอะไรบ้างที่เอื้อยเจียงเพิ่นต้อนรับเนาะ
นี่ข่อยก็ถือแล้วก็ถือนี่มา
เจ๊เจียง อาหาร welcome drink welcome เจ้ามีหยังแหน่นี่
ใครแน่นอน
แนะนำเมนู
มี ปิ่งป้าเฮฟโซ
ปิ้งปลาเฮฟโซเอามาแต่ไส
นี่ปลาเฮดโซ
นี่เป็นอันนั้นเจ๊แขก
อิมพอร์ต
บ่แม่นว่าปิงเอง
เจ้าก็บ่ว่าหามานำเนาะ
บ่แม่นว่างุ้มเอาแท้นี่เด้
บ่มีอีกเนาะ
ไล่ตีเอาแท้นี่เด้อ
ซื้อเอาเนาะเป็นอาหารง่ายๆกุ้งเด้ดังไฟแล้วก็ปิ้งอยู่หั่นบ่
แม่น แม่นอุ่น
เอกอยู่เทิง
ปิงอยู่ปิงอุ่น
ปิ้งอยู่เทิงเนาะแล้วเอาลงมาเนาะ
ลองใส่เสือ
แล้วก็จะมี
ครับ เอากุ้งให้ลูกแน่
ปิ้งเอากุ้งเอากุ้งแล้วก็จะมีปิ้งเอ็นเนาะปิ้งเอ็นไผนี่
ลูกปอกเองได้บ่เอซ่า
อย่างเงี้ยใจแขกคือกัน
เอ็นเจ๊แขกคือกันเฮ้แสดงว่าเจ๊แขกนี่
บ่มีก็เฮ็ดเองเลย
หาเดียวจบครบเสียดายบ่มีอย่างเดียวคือตำส้มเนาะ
น่า
เออขาดตำส้มอะ
หอยเด้สันหอยเด้มเจียงว่ามา
เออ หอยมาแต่ไสนี่เป็นของมาแต่ไส
อันนี้มันงมอยู่ตลาดเนาะ
งุ่มมาโลเท่าใด
งมมาแล้วเถอะนะ
โลละ 25 วัน กุ้งเด้สัน อันนี้
เอ้ยจะเป็นหอนกดในหินอันนี้นะ
เป็นเมนูแนะนำเด้อเพราะว่า
เพราะว่า
เป็นของมัง
ระวังมิ้น
โอ้ของคนมากพิเศษ
กีนาง
แมน
มักเองเนาะ
มักไง
แห่จัดให้เบิ่งนิติสารจักอันนั้นจักโตสองโต นี่คือหอยแครงเนาะท่านผู้ชม
ตัวเหนือ
นี่แจ่วซีฟู้ดเด้บ่ว่าซื้อเอาอีก
อุ้ยแต่แซ่บ
ต้องแบบ อันนี้แม่นเฮ็ดเองกับมือเด้อพี่น้อง อย่าสั่นค่ะอย่าสั่นค่ะ
โอ้
เอาเด้อ
อือหื
แต่มันเศร้าอย่ามันสิ
ได้เอ๋บก
อ
กินยาก
เดี๋ยวบกกนหมูเลยนี่
เวอร์น่ะ อร่อยไหมจ๊ะ
แบบ
ที่สุด ขอเท่านี้มาแล้วลูกจ๋าสุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือไม่ชิวดีดา
เอาตารูปแน่
โอ้ไปยามมองได้แล้วบ่
สิยาม
ให้กะสิยาม
หาสิกลาง
ได้บ่ป่า
ได้จะได้หาสิมากลาง
โอ้ให้กะสิมากลางมอง ขอเรามาแลนมาว่าสิได้ป้าเพราะได้มาถี่
เจ้ากินไปทอกชนะน้ำป้าใต้เบิด
บ่เก็บคืนบอกกันอยู่เก็บคืนเก็บคืนอนุรักษ์พื้นที่ จะสิก้างสิใส่ก้างอยู่นี่บ่ไปผาคุณเลยบ่ เนาะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแคมเซ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ
เก็บสิ
บ้านเฮาเมืองคงเซโดนเพิ่นกำลังสิก้าง ให้ขึ้นลงกลางค่ำเลยบ่
โอ้ยกลางไปเวทบ่ได้แล้วกลาง
โอ้กลางค่ำแล้วมื้ออื่นเช้าบ่แต่เช้าๆบ่
เจ้ายาม
เออเคยได้อยู่บ่ แต่ละมื้อได้บ่ ช่วงนี้น้ำลงได้ปลาใหญ่เด้เนาะ ຕອນນີ້ມອງເທົ່າໃດພໍ
มองปู
มองโปะเนาะมีมองโปะมองมองหน่อยๆมองปลาซิวเขินมองหยังพอ
มองปลาละ
โอ้มองปลานางเนาะก็ต่างอีกย่อกับของเจ้าว่าอยู่นี่
ของอันนั้นเพิ่นว่าของมาวง
โอ้จะอยู่ใส่นอนขอหรือคง
มันขอ
นอนขอเนาะ
ขอ
กลางนี่บ้านยังนี่อยู่กลางนี่
ใช้นี่วะ ข้างหาด
กลางหาดเนาะไผก็ตอบบ่ได้เบื้องคุณมันนอนขอค่ะว่าผากนี้มัน
มันนั่นบัวละผ้า
เบื้องโค้งแต่ว่ากลางนี่มันกลางใส่กลางน้ำเสแหละบ้านได้แหละ บ้านได้บอกบ่ถือว่าสิเป็นบ้านโค้งหรือบ้านโนนขอเพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนกลางเนาะไผก็มีสิทธิ์มาใส่ซอย
นี่ น้ำเชโดน
โดยนี่ถามกลางแม่น้ำเซโดนเนาะท่านผู้ชมเนาะน้ำเซโดน
หาปลาหัวนี่กินอยู่หาดเนาะมันเย็นนี่เนาะ
เย็นดีมื้อนี้บรรยากาศดีดี
วันอาทิต
แม่นแม่นวันอาทิตย์อีก
ย์มีมิตรติดโต
แม่นแม่นวันอาทิตย์นี่มีติดโต
ถือวันศุกร์สนุกกินสนุกดิน
แม่น
สนุกใช้เงินคำไหลหลังเทมา
แม่นบ่วันจันทร์เด้
วันจันทร์สำคัญบ่หนึ่ง
วันค้าน
วันข้านใจหารขนาด
น่านวันพุธ
วันพุธสำนุดไปให้
วันพฤหัส
วัดประหัตพัดหาตือมี
วันศุกร์
วันศุกร์สนุกกินสนุกใช้
วันเสาร์
วันเสาร์พักผ่อน
<laughs> วันเสาร์พักผ่อนเนาะแล้ววันอาทิตย์มาต่ออีกมิตรหันษาเฮา
ไทยเขาว่ากันวันอาทิตย์ตัดผมดีบ้านเฮาบ่เลือกตัดผมยามใดก็ได้
มื้อใดก็ได้เนาะเอาที่สะดวก
ไทยตัดวันอาทิตย์ได้เด้อ
แม่นบ่
แม่นไหนนะ
โอ้ต้องมีมื้อเนาะ
วันอาทิตย์
คือว่าวันลาวก็มีเด้วันพุธก็บ่ให้ตัดหั้นเด้
ลาวก็ ผู้ตัดก็ตัดผู้บ่ตัดผู้บ่จักก็ตัดเลย
ผู้บ่ถือเนาะ
ผู้บ่ถือ
แต่ส่วนหลายหั้นก็เห็นเขาบ่ถือดอก มีแต่คน
เห็นบ่ จะปั๊มไม้มันข้างต่อเขาปาโลด
ย้อนหยัง
เอามันข้างต่อมันขล่ำ
เออเขาก็บ่เอาเข้าป่าเลย
บาดนี้เขามาเบิ่งห้วยไผตัดไม้ทิ่มบ่นเอาโลด
โอ้
เฮ็ดการไม้ไผตัดป่าเขาก็เอา
อ๋อแบบนั้นเนาะมื้อวานก็ได้บ่ป่า
ไหน
ได้ปลายังมื้อวาน
โอ้ปลาแปบปลานี่แหละปลาปก
โอ้ปลาปบเนาะบ่ได้ปลาใหญ่บ่
บ่นะโอ้ยมองหาพี่ก้างอันใดสองตัวสามตัวแล้วเลยบ่ก้างบัด
แม่นบ่บ่ถึกเนาะ
บ่ถือ บ่น้ำคันมันขุ่นฝนตกมาน้ำขุ่นถือ
บางทิศล้างนี่ได้บ่
ได้โอ้ใหญ่เลย
น้ำขึ้น
2-3 โลบ่ไหน
บ่เห็นเขาได้ไปปลาตองไปขายอยู่ตลาด
ปลาตองนี่ถือเพียกเขา
โอ้เขาใส่เพียกสไลด์
เนาะ แถวเทิงเขาได้เทิงไปพุ่น
แถวกองครัวเนาะมองเวิ้งค่ะ อยู่เวิ้งหั่นแต่ว่าเวิ้งครัวค่ะ
เวิ้นเทิงครัวขึ้นไปแม่นบัวละพาเลย
เออแถว โอ
หักพละได้พวกน่ะ
้ เนาะแม่นๆๆ
แม่นเขาแล้วเอาแถวน่ะ
เห็นเขาเจ้าได้หลายเบื้องพุ่นส่วนหลายได้หลาย
บ้านแก้งเด้อ
โอ้บ้านแก้งก็ได้บ่
บ้านแก้งเขามาไต่ไปใหญ่
เห็นอยู่ตลาดเขาเจ้าได้ตลอดดอก เอามาขายปลาน้ำเซปลาน้ำเซเฮานั่นแซ่บกว่าปลาน้ำคลองเดะ
โอ้ย
เนื้ออันนี้บ่ให้ว่าบ่มีหม้องตีเลยแหละ
อันนี้ ນີ້ຂ້ອຍບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ລ້ານ ໃສ່ລ້ານໃສ່ໝ້ອງ ຂ້ອຍບໍ່ຂາຍໃນບ້ານ ໄປຄົງບໍ່ໄດ້ຂາຍ
ເອີ
ມັນປາຫຼາຍ ຂີ່ລົດຈັກໄປບ້ານເຮົານີ້ຍາດກັນ
ເຂົາຢູ່ຮ້ານຫັ້ນແຕ່ວ່າພວກຮ້ານບໍ່ ພວກຮ້ານມັດຫຍັງ ບໍ່
ໃສ່ ລ້ານ ໃສ່ຕຸ່ມລ້ານ
ເອີ
ບໍ່ໄດ້ຂາຍໃນໂຄ້ງ ປາຫຼາຍແລ້ວມັນ
ເຂົາຍາດກັນ
ເຂົາບໍ່ຖາມຊ້ຳ ໄປບ້ານເຮົານີ້ເບິດ
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ
ເຂົາຊິອອກໄຮ່ອອກສວນເຂົາ
ແມ່ນໆ ສ່ວນຫຼາຍເບື້ອງພຸ້ນ ບ້ານເຮົາບ້ານໂນ້ນ ເຂົາເຮັດສວນເນາະ ເຮັດສວນເຮັດໄຮ່ ແລ້ວເຂົາບໍ່ໄດ້ລົງຕະຫຼາດ ໜຶ່ງມາ ສອງມາຕະຫຼາດບໍ່ມີຢູ່ເບື້ອງພຸ້ນ
ເຈົ້າຊິມາຕະຫຼາດເພິ່ນຊິຊ່ວຍມາໃຫ້
ແມ່ນໆໆ
ເຮົາໄປຂາຍເຂົາກໍຊື້ ຕອນເຂົາຊິໄປໃຫ້ ໂອ້
ແມ່ນ
ບໍ່ພໍກັນ ພໍໄປບໍ່ພໍ
ໂອ້
ຊ້ຳ 80-90 ພັນນີ້ 80 ພັນ ບໍ່ທົ່ວກັນຄັບ
ເອີ ໄດ້ຫຼາຍກວ່າມາໂຄ້ງໄດ້ຊັ້ນ ຢູ່ໂຄ້ງມັນຫຼາຍ ແລ້ວກໍລາຄາກໍຖືກລົງ
ພໍຈົນບໍ່ໃຫ້ແມ່ເຈົ້າມາໂຄ້ງ ໄປບ້ານເຮົາໂລດ ອັນໄປໄຂ່ນັ່ງວີແມງວັນໄປກັນເທົ່າໃດ ໝູ່ບໍ່ຖາມ
ແມ່ນ ປາຫຼາຍເດ້ ບໍ່ອຶດ ແມ່ນໆ
ປານ້ຳແຂງເຂົາ ໂອ້ຍ ແຮງແລ້ວຂ້ອຍຍັງບໍ່ກິນ
ຢູ່ທາງເຫຼືອເຂົາ ປາເຊນີ້ແຊບ ຄວາມຫວານບໍ່ໃຫ້ຕິ ໃຜໄດ້ຊິມນີ້ລະຊິຮູ້ວ່າປານ້ຳເຊມັນແຊບສ່ຳໃດ
ແຊບ
ດົນໆເຈີປາເຄິງເທື່ອໜຶ່ງ ວ່າດົນໆເຈີປາເຄິງເທື່ອໜຶ່ງ ແຊບຄັກປາເຄິງ
ປາເຄິງໂລໜຶ່ງ 80 ພັນ
ແມ່ນ ມື້ນັ້ນໄດ້ປາເຄິງຫາງແດງ
ປາຕອງນີ້ໂລໜຶ່ງ 40
ຖືກກວ່ານ້ຳເຊນ້ຳຂອງເດ້ປາຕອງ ຄັນວ່າໂລ 40 ປາຕອງນ້ຳຂອງ 50
ປາຕອງນີ້ 40
ຖືວ່າໄດ້ຖືກ
ປາເຄິງນີ້ 80 ໂລໜຶ່ງ
ໂອ້ ກາງເລີ່ມແຕ່ໃສນີ້ພໍ່?
ເນຍ ກາງຕື້ນໆນະ ກາງ
ໂອ້ ໄປພຸ້ນເລີຍຫວາ? ໂອ້ ໂດຍໆ ໂອ້ ລຸກມາຢາມມອງແຕ່ 5 ໂມງເຊົ້າພຸ້ນບໍ່ນີ້?
ເອີ 5 ໂມງ
ໂອ້
ບໍ່ທັນຕະຫຼາດເລີຍ
ເນາະ
ໄດ້ກໍຂຶ້ນໄປຮອດບ້ານ ເບິດເອົາຄົນຊື້ໃນບ້ານ
ໂດຍ ດຽວມາລຸ້ນເບິ່ງມື້ອື່ນພໍ່ຊິໄດ້ຫຍັງ <laughs> ແຕ່ຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາເບິ່ງດອກ ແຕ່ວ່າເຮົາມາເບິ່ງ ພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງວິທີເພິ່ນກາງມອງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ
ຊ້ຳຈົນເຕັມ
ໂຫ ປາຫຍັງລະ?
ໂຍ່ເຫະ
ໂອ້ ຍໍ
ມີແຕ່ປາປົກ
ໃນຍໍຫັ້ນ ຂ້ອຍຢາກກິນແຕ່ກຸ້ງເຕັ້ນ ຄັນມີກຸ້ງຫັ້ນຄັກ
ກຸ້ງຫັ້ນບໍ່ເວົ້າ ກຸ້ງ
ກຸ້ງນ້ຳເຊນີ້ ມັນແຊບກວ່າກຸ້ງໜອງອີກ ໂອ້ ບໍ່
ຜູ້ດຽວລາວ
ຍໍຢູ່ກາງຫັ້ນກໍແມ່ນວ່າພໍຫົກໆຢູ່ຫັ້ນນະ
ອໍ ກໍໄມ້
ເອີ ກໍໄມ້ຊື່ໆເນາະ ກໍໄມ້ຂ້າງ ຄິດວ່າຍໍ ຍໍນີ້ຊິມີແຕ່ແຄມໆເນາະພໍ່ເນາະ ບໍ່ນ້ຳຕື້ນ
ໆ ມ່ວນເດ້
ເຄີຍມາຍົກເທື່ອໜຶ່ງສອງເທື່ອ ຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ເບື້ອງລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະ ລຸງສຸກັນພາໄປ
ນີ້ ພໍ່ສິງລາວໜີວ່າຊັ້ນ ຂາລາວແຕ່ພຸ້ນຮອດຕິ
ແມ່ນບໍ່?
ໄປເລີຍ ເກີດພ້ອມກັນໄດ້ກັບຂ້ອຍ
ແມ່ນບໍ່? ສ່ຳກັນບໍ່ກັບພໍ່ສິງ?
74
ໂອ້
74 73 74
ໂດຍ
ເກີດວັນສຸກ ປີວອກ
ນັ້ນ ຂ້ອຍກໍເກີດວັນສຸກເດ້ນີ້ ວັນສຸກ ຂໍ້ດີຂອງຄົນເກີດວັນສຸກມີຫຍັງພໍ່?
ຮະ?
ຂໍ້ດີຄົນວັນສຸກ
ວັນສຸກມັນກໍດີແລ້ວເວີຍ
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ
ບັດຂໍ້ເສຍເດ້ຊະ?
ຮະ?
ຂໍ້ເສຍຂອງຄົນເກີດວັນສຸກເດ້?
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີເສຍວັນສຸກ
ບໍ່ມີເສຍເລີຍເນາະ ມີແຕ່ດີຢ່າງດຽວເລີຍວັນສຸກນີ້ ເຫັນບໍ່? ສາວຫ້ອງກໍເກີດວັນສຸກເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ
ພໍ່ສິງວັນສຸກ
ໂດຍ
ພໍ່ກໍວັນສຸກ
ຖືວ່າເປັນມື້ດີມື້ງາມເນາະພໍ່ເນາະ
ແກ່ໂຕແລ້ວ
โอ้พุ่นน่ะป่าโดดอยู่ค่ะ เห็นบ่ท่านผู้ชมป่าโดดบางยานี่ สุคอยว่าเจ้าลูกมือนี่เจ้ามานได้เต็มโหลดพอ
สาธุ
อีหลีดิเสื้อคอยเจ้ากระคุยใหญ่ๆเด้อลงมามื้ออื่น
เข้าไปได้ถือแต่ตีไป
อุ้ยตะมานตะมวน
ย่างมาเห็นขาวมามาเนี่ย
ม่วนได้นี่นี่ท่านผู้ชมเด้อเพิ่นสิกางหม้องเนาะ กางตั้งแต่พี่แหละแคมแคมแคมพี่ไปเลยกางไปจนหอดพุ่นแหละสุดหม้องเพิ่นน่าจะพุ่นแคมพังพุ่นนะท่านผู้ชมเนาะหม้องเพิ่นบ่กว้างๆ
ว่าจะบ่มาอันนี้ปะ พวกเรากินเรา
คำคอยหมอยมิดลงไปเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะพุ่นเบื่อพุ่นเขาจะก็ขี่เหือไปคือสิไปยามเป็นกลางหม้องคือกันนั่นอยู่กลางพุ่นนะ เนาะก็สิเห็นเหือของประชาชนอยู่แคมพังนี่แหละเนาะระหว่างสองฝั่งแม่น้ำเซโดนเนาะท่านผู้ชมเนาะก็แม่น้ำเซโดนนี่ก็เป็นแหล่งอาหารหรือว่าเป็นบ่อนหากินหาอยู่หรือว่าวิถีชุมชนของที่เลี้ยงชีพของเขาเจ้ามาเนาะ พุ่นเห็นบ่เขาจะขี่เหือ แล้วอยู่พุ่นมีครัวเด้อ เบื้องพุ่นหันก็คือเพิ่นเว้าหั่นแหละเป็นพังที่เขาเจ้าเฮ็ด กสิกรรมเนาะเขาจะปลูกไอ้ปลูกหยังวะ ปลูกมันแล้วก็จะมีรถเนาะเขาจะแก่ข้ามขัวนี่มาแล้วได้ยินข่าวว่าเขาสิเฮ็ดขัวอีกขัวหนึ่งเป็นขัวเบื้องหนึ่งเป็นขัวขาไปและอีกเบื้องหนึ่งเป็นขัวขากลับเนาะแต่ในอีก บ่ช้าและบ่ไวขัวที่อยู่เทิงอะเด้ท่านผู้ชมเห็นบ่ขัวใหม่เขาจะเอิ้นว่าขัวใหม่เนาะนี่เนาะจะเป็นครัวบ้านของสเปเนาะซึ่งมาอยู่เคยมาอยู่นำเฮาแต่ก่อนอะไรสิแต่งดองเนาะ แล้วคิดว่าคันครัวแล้วก็น่าจะสร้างความสะดวกสบายให้ประชาชนสองฝั่งเนาะการเที่ยวการไปมาหาสู่ก็สิง่ายเนาะจะบ่มีขี้ง่ายขี้ดินหลายปานนี้ยามน้ำท่วมก็บ่ต้อง ย้านเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติว่ายามน้ำท่วมนี่ครัวอยู่นี่นี่นะก็จะขาดได้บ่สามารถข้ามได้ต้องได้ใช้เรือหรือว่าใช้บักในการข้ามทางไปมาหาสู่ระหว่างสองฝั่งเนาะหนึ่งมาเลยตลาดหั้นอยู่เบื้องเมืองคงเซโดนเนาะอยู่เบื้องฝั่งพังเบื้องเมืองคงนี่นะแล้วก็ภาคบัวละพาหรือว่าฝากข้ามไปเขาเอิ้นว่าภาคเขตดงเนาะเบื้องพุ่นมันจะมีดงมีหยังหลายเขาจะเฮ็ดกสิกรรมหรือว่าเกษตรหลายแล้วเขาข้ามมาซื้อผักซื้อหยังอยู่เมืองคงซื้ออาหารการกินอยู่เมืองคง และตามที่พ่อใหญ่เพิ่นเล่าเนาะเพิ่นมาหาปลาหรือมาหาหยังถ้าเพิ่นได้อาหารหรือว่าได้ของไปขายเพิ่นสินิยมไปขายอยู่เบื้องภาคเขตกสิกรรมหลายกว่าเพราะว่าภาคนั้นจะบ่มีตลาดแล้วก็ เครื่องอุปโภคบริโภคจะอึดเนาะ จะอึดกว่านี้จักหน้อยนึงหายากแล้วถ้าว่าเขาสิเข้ามาตลาดเขาเสียเวลาเลยเด้เขาก็ไปให้ก็สวยเนาะดังนั้นเขาถ้าคนที่ไปขายเบื้องพุ่นไผมีหยังไปขายเบื้องพุ่นถือว่าขายดีได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆเนาะ กับ ทาเซเมืองคงเซโดนซ่องก็ได้มานั่งลิ้นนำกลุ่มของรุ่นเอื้อยเพิ่นก็นั่งอยู่พุ่นนั่งท่ามกลางบรรยากาศตะเว็นใกล้จะลับขอบฟ้าเนาะและมื้อนี้ก็ขอบใจหลายๆที่ทุกคนเบิ่งเฮาตั้งแต่ต้นมาจนจบเลยเนาะ เป็นจังได๋ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าเด้อท่านผู้ชมบ๊ายบาย ບັນຍາກາດຂາເມືອ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍ່າງກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ເສື້ອ ໃສ່ເສື້ອ ພາໄປທະເລ.
ທ່າເຊເມືອງຄົງ ທ່າເຊເມືອງຄົງເນາະ. ເຮົາກິນແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ນີ້ ທຸກຢ່າງເກັບ ເກັບ ປາເສືອ. ອຸ້ຍ ວ່າໄປເດ້ ເດີແມ່ໂຊໃນຖົງເຄື່ອງຫັ້ນນະ ເຮົາມາແລ້ວເຮົາກໍຕ້ອງເນາະ ເກັບໄປຖິ້ມ. ຫັ້ນເດ້ ເຫັນບໍ່ ເຮົາເກັບ.
ຕອນມາເຮົາບໍ່ໄດ້ເສ ຕອນມາ.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍແທ້.